สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการเปิดไพ่ประจำสัปดาห์นะคะ จาก VARA มาเล่า ในคลิปนี้จะเป็นอิทธิพลคำทำนายระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสาม ของคนที่เกิดวันพุธค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage VARA มาเล่า แล้วก็ YouTube Channel VARA มาเล่าแห่งนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตเรื่องดวงนะคะ โอเค เรามาดูนะคะในเรื่องการงานของคนวันพุธนะคะ คุณได้ไพ่ The World ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไพ่ที่ positive นะคะ หรือว่ามีผลในทางบวกมากๆเลย ก็คือว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยชาววันพุธจะรู้สึก happy กับการทำงานนะคะ happy เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคุณได้เงินเดือนเยอะมาก หรือว่ามีคนมาชื่นชมคุณตลอดเวลานะคะ แต่ว่ามันเกิดจากความมีความสุขทางจิตใจ เหมือนกับมีความรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองเป็นอยู่ ในสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่นะคะ ก็คือว่าคุณรู้สึกโอเคแล้วกับตรงนี้นะคะ กับที่ปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรที่มารบกวนจิตใจคุณเลยในวีคนี้นะคะ ซึ่งในในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารนะคะ หรือว่าการติดต่อกับต่างประเทศนะคะ หรือว่าการเอ่ออะไรอะ ไอ ที โทรคมนาคม หรืออะไรที่มีการแบบเชื่อมโยงกันนะคะ ในในเครือข่ายที่ใหญ่ๆอะไรแบบนี้เนี่ย เช่นอย่างเงี้ยจะได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะ ผลเป็นไปอย่างที่ใจคิดนะคะ แล้วก็มีผลในเชิงบวกด้วย แบบทำงานแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยนะ แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็ถือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ แบบที่คุณพอใจเลยในเรื่องของการงาน แต่ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ก็คือว่าได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณจะต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่แฟนของคุณหรือคู่ของคุณนะคะ ให้มาก หรือว่าถ้าไปจีบใคร หรือว่ามีใครมาชอบเนี่ย ก็คือว่าต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ ต้องแบบว่าว่าเหมือนกับอย่ากาดตกอ่ะใช้คำนี้ละกันเนาะกำลังอินเทรนด์นะคะ ก็คือว่าเคยเคยดียังไงเนี่ย ขอให้ประคับประคองตัวให้อยู่ในระยะที่สม่ำเสมอแบบนั้นตลอดนะคะ ก็จะทำให้ความรักเนี่ยดีไม่น้อยเลย เพราะว่าในส่วนของคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋าเนี่ยคุณเองก็ได้เป็นรูปหัวใจสองดวงซ้อนกันนะคะ แล้วก็มีลูกศรปักตรงกลาง ซึ่งหมายถึงคุณจะมีความรักดีๆ และใครชอบใครก็จะสมหวังนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นมีแฟนหรือว่ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้จะแฮปปี้หวานแหววเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับคนวันพุธด้วย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก เอาเป็นว่าสัปดาห์นี้นะคะ คุณแฮปปี้ดีพร้อมไปทั้งหมดเลยกัวลาก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันพุธ อย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel วลามาเล่าให้ด้วย เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย